มาอีกหนึ่งคดีเรียกว่าเป็นคดีมหากาพย์เลยก็ว่าได้ค่ะ เรื่องของโฉนดที่ดินถุงกล้วยแขกนะคะ ล่าสุดทางด้านพระพยอมงัดหลักฐาน แล้วก็มาบอกว่าขอเลยอะทางด้านคุณอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยให้ชี้ชัดลงไปเลยนะคะ
ครับ
ว่าที่ดินเนี้ยควรที่จะเป็นของใคร เพราะว่าที่ดินถูกล่ามโซ่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มานานนับ 10 ปีค่ะ หลังจากไปพบหลักฐานใหม่นะคะ ที่คาดว่ามีการปลอมแปลงเอกสารด้วย
อืม
ถือว่าเป็นกรณีข้อพิพาทค่ะ เรื่องของที่ดินถุงกล้วยแขกในพื้นที่ตำบลบางเลน จังหวัดนนทบุรีของมูลนิธิสวนแก้วนะคะ ที่มีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา พระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ซื้อมาตั้งแต่ปี 2547 ในราคา 10 ล้านบาท จากการแบ่งขายของทางด้านนางวันธนาสุขสำเริง ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตามโฉนดค่ะ แล้วก็ต่อมาในปี 2563 มีบุคคลมาอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินตัวจริง
อืม
แล้วก็แจ้งว่าแท้จริงแล้วเนี่ยนางวันธนาเป็นผู้ครอบครองที่ดินปรปักษ์ก็ทำให้ผู้ที่อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ดินได้ยึดที่ดินคืนไป แล้วก็นำสังกะสีมาล้อมรั้วห้ามเข้าที่ดิน จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
อืม
วันนี้ที่วัดสวนแก้วค่ะ ทางด้านคุณสมชายเจริญพรพงศ์ซึ่งเป็นไวยาวัจกรของวัดนะคะ ได้เข้ามาตรวจสอบถึงเรื่องของเอกสารโฉนดที่ดินนี้ แล้วก็เอกสารโฉนดที่ดินของคู่กรณีด้วยก็พบว่าที่ดินจำนวน 1 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา ที่ทางมูลนิธิวัดสวนแก้วซื้อมานั้นถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งซื้อมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะมีผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดิน จะออกโฉนดที่ดินผืนนี้ด้วยนะคะ บอกว่าถ้าเอามาเปรียบเทียบกันโฉนดที่ดินของผู้ที่กล่าวอ้าง ออกโฉนดในปี 2554 ถือว่าเป็นการออกโฉนดที่ดินทับซ้อนค่ะ
อืม
นี่นะคะ อ้างตรงนี้ และจากการตรวจสอบก็ยังพบว่าผู้ที่กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินนำโฉนดที่ดินแปลงใหญ่ 6 ไร่กว่าไปยื่นต่อศาล 6 ไร่กว่านั้นรวมถนนสาธารณะด้วย แล้วก็ที่ดินถุงกล้วยแขกไปด้วยค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้อาจจะทำให้ศาลเชื่อว่าเป็นที่ดินของผู้กล่าวอ้างนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้คาดว่าน่าจะเป็นการปลอมแปลงเอกสารค่ะ เจ้าของที่ดินน่ะนับรวมที่ดินกับถนนสาธารณะได้ยังไง
อืม
แล้วก็นับรวมกับที่ดินที่มีการซื้อขายไปแล้วได้อย่างไรด้วยค่ะ
เจ้าพนักงานที่ดินก็ย้ายมาใหม่อ่ะ ก็ใช้อำนาจหน้าที่แบบ ไปแก้ไขคำสั่งศาล แก้จาก4ไร่ 12 ตารางวาแก้มาเป็น6ไร่2งาน48ตารางวาไปอ้างคำสั่งศาล ในคดีไหนไม่อ้างไปอ้างคดีหมายเลข 1311/2546 ซึ่งศาลสั่งชัดแจ้งแล้วว่า ให้เจ้าพนักงานที่ดิน จดทะเบียนใส่ชื่อนางคลองอยู่นำเด็ด4ไร่42ตารางวา ทำไมคุณไปแก้มาเป็น6 ไร่2 งาน 10 วาแล้วไปอ้างคำสั่งศาลด้วยอย่างนี้ถือว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาลไหมก็อยากให้ท่านกูรูนักกฎหมายลองพิจารณาดู
นี่ค่ะนอกจากนี้พระพยอมก็เปิดเผยกับทีมข่าวด้วยนะคะบอกว่าคือตอนนั้นตัวเองอยู่ในผ้าเหลืองก็ไม่อยากที่จะต่อสู้ให้เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมก็เลยยอมถอยมาแต่ว่าจนกระทั่งวันนี้มาทราบข้อมูลจากลูกศิษย์นะคะที่หาได้ตอนหลังว่าเข้าใจว่าหลักฐานโฉนดที่ดินที่ซื้อมากับโฉนดที่ดินเนี่ยคือที่กล่าวอ้างก็เห็นชัดเจนแล้วว่าทางวัดเสียเปรียบนะคะเรื่องนี้ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้ามาตรวจสอบถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วชี้ชัดลงไปเลยว่าที่ดินผืนนี้ควรจะเป็นของมูลนิธิหรือว่าของเอกชนกันแน่ค่ะ
ครับ
การถูกด่าว่าพระโกงเขาเนี่ย มันเสียเหลี่ยมลูกผู้ชายชาติพระมาก เสียศักดิ์ศรีมาก เพราะเราเกิดมาซื้อที่ดินให้คนเนี่ย 4,000 กว่าไร่ 200 กว่าเจ้า ไม่มีปัญหาสักเจ้า และ สำหรับผู้ที่เอาไปเล่น TikTok เล่นอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณได้ข้อมูลไม่ชัด แล้วมาซัดวัดว่าโกง คุณจะเป็นสื่อที่สร้างสรรค์ไหม เป็นสื่อที่ ให้คนเกลียดวัด ให้คนเกลียดพระ ทั้งที่เราจ่ายค่าซื้อขายไปแล้ว
เนี่ยค่ะก็เป็นการต่อสู้คดีมาอย่างยาวนานนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยบทสรุปจะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อค่ะ